กิจกรรมความเพียรไหว้ครูแปดสองเมษาครั้งที่แปดสิบเก้า ตอนที่สาม บทที่เก้าพุทธานุสติที่สองอาหังสัมมา โอวิจารณสัมปันโนสุขโตโลวิทูนุตโลวิสัมมาสิจขาวิทานังวุโตอาติอติตมาติตวะโตวะโตนะโมตมาจิโกไรโกยโกไรโย อิติ เบตังคันติอุตปริโนโตสาสังโฆพุทธิวัตโนโตสาสังโฆยายะปริโนโตสาสังโฆสามีโนโตสาสังโฆยะยังไงริสุริสุขาริเอตภวะโตสาสังโฆอามิโยปานิโนภาคิเนโยยะนะโยนุตตังนุตตังสติ สองตกตาสวาพุทธานังโอทนังอุตมังวรังอิตังเอวนุสานังพุทธเตชะโสนินานะสัพพตุวาเตสุ ทุกขาปมันเตสุตกตวาละนังโอทนังอุตมังวรังวิญญาณุนังเตนังโอนินังอุตสวาสเปเตมิหาวุเตนุเตสักตวาละนังโอทนังอุตมังวรังอรินังโอนินังเตนะโสนินาสัพวาสเปโลขาปมันเตสุ สามคณะ ช ยานาตาพุทธาเทวรังสังฆตุสัพพังสังเกสุสภารังสังโยพุทธาเทตินาตาสัพเพทิตาเมหังวะเตนะติสลาทิเตติโรเมหังโตธัมโมวิเนสังโฆติโตเมหังเนกโนสัญญาเตเปนุสโนสาริบุตโตทักขิเนโกนันโยอิตเนโกรังโน จาวามะเกทักขิเนสเตเมหังอสุนันทาสุโตอตุโกมหาโมสาสุวะโก วะวะมาโสตะเกเกสโตอนิกัสมิงวิโยวะมะมะโลนิสโลเสโนสวิโตมุกิโกโมกุโลเถโรมิสีสาวะโกโมเมหังวะเนจิตังนิสาโนโนมุโตจะอุปาลิสังติวติเทราปจายิยตาละเทสะเสสาริติมาเทราทิตาวะ เอทาสิติมาเทราทิตันโตยิโรสานะเส ชาชานังโตสิตังสังเกเมตัง มะตังปัตโนเอตังมะเมรุตังมะโกริตังกนาติตาสุรกังอตเตสังสาสิเสสาปริตังขินานารุตัง สัมปัต ปาราตาวาตาปิตาริตตาวายิตตุปัตวาเสสาวิยายันตุนันตตามะโมเกนะเตสัพพุทธเตนิระมะหิสวิหันเตมหิตเตสาปเรนตุมังสเพเตมหาพุทธายจมันโตโตโตสุโขนิชานุภาเวนะยุปตุสมานาทิสังโฆสังกานุภาเวนะทิจมโยธรรมาภเวโตสมาธิมิติ สิบสี่บทสวดมหาหุงมหากา ปาหู สังหังสมุทิตังอรุณังตังกิเลเมกังนิยมุทานานาทิธรรมินาชิตวามุนินโตตันเตยขาวุเตชมังคลานิมาลาติเรมิสุนิรังโลนัมมณินะกะ ยนังวันติสุนันทวิชานิรุนโนอันเตสาเตมังคลานินานาจิรังคัทะเลวตุตังนะวิจาราวิสุนันวันตังเมตังสุสะวิตาชิตมามุนินโต ตันเตสาเตมังคลานิอุกิจรานาตุลานังจารานิโยนะปะตังคุลิมันตังอวิมันตังมะโรหิตมามุนินโตตันเตสาเตมังคลานิกตวากตาลังกิตวาวิยาจิตายาทุดาตนังสยาวัญญาเชสันเตนะโถริมาจิตวามุนินโตตันเตสามัตุเตยมังคลานิ สัจจวิหายามติจาวเตเตตุงเทวาวิจักเตปิตังเมนังปัญญาปฏิริโตทิตวามนิโตตันเตสาวนุเตยมังคลานิอันโตปทันนุติตังทิตังมณิเตเตระเอนะปัตมันโยอิทมัญโยวิจารามนิโตตันเตสาวนุเตยมังคลานิทุกขาติเตสุจารจาสุทันตังนมุจจาวิดานังเวนาทิเนนะวิจนาทิตวามนิโตตันเตสาวนุเต พยมังคลานิเอตปิพุทธคังวะกาโลทาเตโนทินะเนตันเตมันตติติโลเกวิสุทธินันนิโทกาตุกังนินานะโรสปัญโยมหาอามิโนนาโตวิทยาสปัญญินังสุเรปริเตตปาปัญญโตสัมโพธิสุตังเอตนาพุทธเตนะโหต เตชะพลังอยันโตวิสเตมุเลสักยังนันทิวัตโรเอตังยยังโอโหติจยันตุสมังคะเลตันตตินังเกสีเสปะทวิโภคะเลยติเกสพุทธนัง อัมมะโตปโมตติสุรังสุมังคะลังสุมังสุตังสมุนโตสมุโตจะติทังสุจาริสุจาริติยังกายกรรมังวาจากรรมังวัฏกินังวัฏกินังมโนกัมมัง ปณิทีเตมนกินาปทักขินากัตวาตวันตันเตปะกักิเนวันตุเทวอันนังกันตุตเทวตาตพะทุวาทุวาเวนะโสตหิวันตุเตวะตุรังกันตุเทวะตพะธรรมาทุวาโสเตวะตุรังกันตุเทวะตพะสังการนุภาเวนะโสตหิวันตุเตสิบห้าปฏิยคาถาเย ยาเทวตาสันติวิหารตินีทูเปกเรโพติ อเรเจติตติงตติงตทันมาเตนะวันตุตาปุจยะโสเนมิหารมันตเรเทระสมจานวกาจะภิกขโวสามิกาดานิอุสาโลมาเตสานิมาอิจราสัมมาลุตาสุจิตาววันตุเตจรามุจาเยปิยตตวาสันเตตาสันโตปาริกาสิญาการธรรมะหังจาเตเตเมปิตุกตังอโลนตุตยัง หาตุจีรังตธรรมังโมธรรมสราปุกราสันโตโหตุทวังกวาปทาปฏิตาเตยายาสัมเมอันตุสมาโนสัมมิสสัมมาสราลิโนวุธิ ติงสัมมาวิเทยามะธัมเมอริยตเวติธรรมาโหตุสเพปิปานิโนสุตาสาเนธเมสารังกันโตกาเทโวปัสสะสุริอวัยวะสานังสติมังเนตุเมธานิง มาตาปิจารังนิจังรักขันติปรังกะเอวังธัมเมนะโนปรังรักขันตุตปถาสิบหกเทวะวิหานังอนุคาสัมปทานิขาสุราสัตตานิพยาสัตตานิโสกาโหตุตปานิโนเอตวาสาเยหิวตามิยังจักเมรานิโอมันตุตปาปจาริยาทานังกันตุตจารักขันตุตปาราปนิตาโหตุอาทันตุเทวตาคตา มังคาโลโหตุสัพพะมังคลังรักขันตุเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสโหตุนิรันตรังโหตุสัพพะมังคลังตุเทวตาสัพพะสังฆาโหตุสัพพะสัพพะสังฆันตุเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาวัฏปตาปเจนังยังอาจานังเสนะสังฆานิสังสัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยังอาจานังยังสัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยัง อันว่านังจัตเจนะสังฆานิสังสัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยังอาจานังเจนะสังโสสัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยังอาจานังเจนะสังโสสัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยังอาจานังเจนะสังโส สัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยังอาจานังเจนะสังโสสัพเพพุทธาวัฏปตาเจนังยังอาจานังโสสัพเพพุทธาวัฏปตาปเจตนังยังอาจานังเจนะสังโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยความเพียรและสงแห่งข้าพเจ้าและไตรสุสัจจะสุดสุดฤทธิ์และต่างๆนี้วันสุขเจ้าไปทุกดวงของพระเจ้าจงเจริญทำบทเรื่องทั้งหลายปวดทุกงาน เหล่านี้เมื่อร่วมนะปวดด้วยพระแก้วเจ้าและวัตถุมงคลและสุสีและสุสีมงคลแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งสามนี้จึงให้เปลี่ยนรูปภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จแล้วเถิด